สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานนักล่าเรามาอยู่ที่ จังหวัด Krabi อะไรครับอะไรครับสวัสดีครับคุณครับ
สวัสดีครับ นักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถาน วันนี้เราจะพาไป อนุเสาวรีย์ปูดำ จังหวัด Krabi ไปกันเลยครับ ไป พิกัดอนุเสาวรีย์ปูดำ อยู่ในใจกลางอำเภอเมือง Krabi นะครับผม อยู่แถวๆท่าเรือติดกับเขาขนาบน้ำไกลๆนะครับผมจะเห็นอยู่ด้านหลังนะฮะ ทุกคนที่มาเยือนจังหวัด Krabi ก็จะต้องมาเยือนอนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับผมเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ทีมงานนักล่าอยู่ Krabi นะครับเห็นวัดถ้ำเสือไกลๆ
หวังว่าวันหนึ่งตัวปูจะออกลูกเพิ่มขึ้นนะครับ
อะไร
สาขาใหม่ใกล้คุณ
ว้าว
เครื่องเขียนอุปกรณ์ศิลปะและของเล่น
แจ่มเลย
B2S สาขาวก
คุณหมีคุณหมี
B2S แหล่งรวมความสุข
คือมาเจอคุณปู
เล่นฉลองเปิดสาขาใหม่รับเลยกระเป๋าช้อปปิ้งหลายน่ารัก
ว้าว รถเยอะเลย เขาขนาบน้ำ โอ้มีเรือสามลำ
ใกล้กันก็จะมี
นกอินทรี
อนุสาวรีย์ที่เป็นรูปของนกอินทรีด้วยนะครับผมอยู่ติดๆกันเลย
ขอให้พ่อแม่พี่น้องจำกันให้ดี ว่าเรามีเบอร์ซี่แล้วซึ่งอยู่ในหัวใจของเราทุกคน
ถ้ามีเวลาก็ เหมาเรือไปเที่ยวเขาขนาบน้ำก็ได้นะครับผมจะมีถ้ำ
คือโกไค คนที่เคยใช้ มา
ให้ชมอยู่ด้านใน
บรรยากาศ ข้างหน้าเราจะเป็นท่าเรือนะ สามารถ ไปไล่เลทะเลแหวกได้นะไล่เลอ่าวนาง เมื่อคืนตรงนี้จะมีตลาดปูดำตรงนี้นะเมื่อคืน แต่เราเดินไม่ไหวเลยไม่ได้มา
วันเวลาใกล้เข้ามาแล้ว
ไม่มีเด็กน้อย
พ่อแม่พี่น้องคงจะไม่โกรธมาทักทาย
เดี๋ยวมันก็มีลูกตอนนี้2ตัว3ตัว
แรงศรัทธา
ต่อไปก็คงมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับเจ้าปูตัวนี้
มาวันนี้เพื่อมาบอกย้ำว่าโค้งสุดท้ายมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องของ
ว้าว อ๋อ สอจ้อสอจ้อ ว้าว ว้าวเขาขนาบน้ำ เขาขนาบน้ำ คุณหมีน้อยมาเที่ยวเขาตะปูไม่ใช่เขาตะปูน้องปูนะครับผมจังหวัด Krabi เขาตะปูอยู่พังงา ว้าวเขาขนาบน้ำกัน สวยงามงดงาม ทองแดงนะ ทองแดง น่าจะทำมาจากทองแดงนะคิดว่านะ ก็จะมีลูกมีร่านศาลเต็มเมือง นั่งในตีนะลูกแล้วตกไม่รู้ ตกมาไม่รู้เดี๋ยวพี่ก็จะพาไปหาหมอ พี่จะพาไปน้องไปหาหมอนะครับ พาคุณหมีน้อยไปหาหมอ
มาร่วมด้วยช่วยกัน ทำสังคมให้น่าอยู่ขึ้น กับทีมท่องเที่ยวไทย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยกันนะครับ ไป